สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับรายการพิก้าเบเกอรี่อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ พุดดิ้งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนี่นะฮะ จะมี น้ำตาลนมไข่ไก่2 ฟองถ้วยที่ตีอันนี้พิมพ์นะฮะนี่พิมพ์แล้วก็มีกลิ่นวานิลา ที่เหลือก็จะเป็นพวกแบบอุปกรณ์วัดตวงหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปครับไปเริ่มทำกันเลย Let's get it โอเคครับขั้นตอนแรกเราจะทำคาราเมลก่อนนะครับ อย่างแรกครับตอนเราที่เราจะทำคาราเมลเราจะใช้น้ำตาลครับ นี่ น้ำตาลนี่ครับ สักประมาณ4ช้อนโต๊ะครับเพราะว่าพิมพ์เราก็ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ แต่เราจะใช้ถ้วยนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันกี่ช้อนโต๊ะตรงนี้ แต่ เอาสักช้อนนึงครับพูนๆ นี่นะครับพูนๆแล้วนะครับ ต่อไปก็ เปิดแก๊สครับ เราจะใช้เป็นไฟเบานะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรารีบเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มน้ำลงไปนะ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ โอเค และทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้น้ำตาลออกจากสีเหมือนคาราเมลก่อนนะ แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ คือ ห้ามเอาช้อนอะไรแบบนี้ไปคนเพราะเดี๋ยว ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ในคลิปเขาบอกไม่ต้องคน บอกให้มันทำเนี้ยประมาณเนี้ยก็ทำเลยนะครับเดี๋ยวจะผิดพลาดที่อย่ามาด่ากูนะครับเหี้ย กูก็ไปดูคลิปเขามานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่น้ำตาลเหลืองๆพอดีนะครับ โอเคครับพอเราได้น้ำตาลประมาณนี้นะเหลืองอำพันแล้วนะ คือมันไม่ได้เหลืองหรอก คือมันจะไหม้แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำเปล่า เดี๋ยวเราก็จะอีกสักพักหนึ่งนะ ไม่ใช่สักพักหนึ่ง แล้วก็เราปิดไฟแล้วก็เทใส่พิมพ์ครับ เราสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะใส่เป็นพิมพ์ตรงนี้นะ ใส่ไปเป็นชั้นแรกก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเตรียมไข่กันต่อ โอเคนะฮะ ใส่ไปเลยนะใส่เลย นี่ อุ้ยแม่ลืมไป มันยังเป็นฟองอยู่นะ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็หายเป็นฟองนะฮะ เราใส่ให้หมดเลยดีกว่า น้ำตาลแล้วแต่ใครจะชอบนะครับไอ้พวกคาราเมลเนี่ย เสร็จแล้ว เราไปพักก่อนนะพักไว้ข้างๆนี้ก็ได้ เสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาทำไข่กันต่อนี่ไข่ไก่เราก็จะใช้เป็นไข่ไก่2 ฟองแล้วก็ เป็นนมแล้วก็เป็นวานิลา แล้วเราก็ตีไข่กันก่อน โอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็จะตอกไข่2 ฟองแล้วก็เดี๋ยวใส่กลิ่นวานิลาไป แล้วตีเลยครับ ไม่ต้องทำให้เกิดฟองเยอะก็ได้เพราะยังไงเดี๋ยวพอตอนนึ่ง เราก็ไม่อยากให้มันเป็นฟองอยู่แล้วก็ตีไปแบบนี้ก็ได้ โอเคครับต่อไปก็ใส่เป็น วานิลานะครับ กลิ่นวานิลา ใส่ไปสัก2 ช้อนก็ได้ครับ ชอบหอมๆ ดีครับ วานิลามันจะช่วยดับกลิ่นคาว กลิ่นคาวไข่ ถ้าไม่ใส่วานิลากลิ่นคาวมันก็จะเหมือนกินไข่ตุ๋นนะครับ จากจะกินพุดดิ้งก็กลายเป็นกินไข่ตุ๋นเฉย ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมนมกันครับ มาถึงขั้นตอนการเตรียมนมนะครับผมจะใช้เป็นไฟเบานะครับเพราะว่า พอเราจะทำนม เราจะใส่ไปสักประมาณครึ่งขวดกว่าๆโอเค แต่ของผมมันครึ่งขวดอยู่แล้วก็ใส่ให้หมดเลยก็ได้ เราจะใช้ไฟเบาในไฟเบา เราจะใช้ไฟเบาในการอุ่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงในการอุ่นมันจะไม่เรียกว่าอุ่นนะครับแล้วก็ตอนเราจะเทใส่ในไข่เนี่ยเราก็ต้องใช้นมที่อุ่นนะครับถ้าว่านมมันร้อนเกินไปมันอาจจะทำให้ไข่สุกได้งั้นก็ไฟอุ่นนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลตามความชอบนะครับผม ชอบหวานนิดหน่อยนะครับหรือถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ แล้วแต่คนชอบโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวก็คนให้น้ำตาลมันละลาย แล้วเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่นมสุกแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่ในไข่นะครับ นี่นะครับพอมันเริ่มอุ่นได้ที่แล้วเราก็จะเดี๋ยวเราก็จะเทนมเนี่ยใส่ในไข่แล้วเดี๋ยวเราก็ตีครับ แล้วเดี๋ยวก็กรองอีกครั้ง เราต้องใส่เป็นนมอุ่นๆนะครับแล้วก็ค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวไข่มันจะสุกนะครับ ค่อยๆเทแล้วก็ค่อยๆตีไป ให้นมกับไข่เนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ โอเคครับ ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเรากรองอีกสักรอบนึงนะ ตั้งกรองมา นี่ครับ แล้วก็กรองอีกสักรอบนึง เพื่อ มันมีอันไหนที่มัน ไม่เข้าพวกนะ โอเคนะได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็เทใส่พิมพ์แล้วเดี๋ยวเราเอาไปนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่พิมพ์ นี่ ทำเป็นเล่นไปน่ากินอยู่นะ ว่าไปก็เหมือนไข่ตุ๋นอยู่ แต่เราทำกินเองครับ ผิดพลาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะห่อฟอยล์ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งครับ เดี๋ยวตัดไปตอนห่อฟอยล์เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปนึ่งเลย นี่นะครับห่อฟอยล์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งต่อ ตอนนึ่งก็จะใช้ไฟเบานะครับ นึ่งไปสักประมาณ 20 นาที เดี๋ยวตัดไปตอนที่นึ่งเสร็จแล้วนะครับ